ก็ขอสวัสดีนะครับพี่น้องชาวแพะแกะทุกท่านนะครับผม ก็ไม่ได้ลงคลิปยาวหลายวันเนาะวันนี้ก็จะมา พูดถึงเรื่องการเลี้ยงแกะนะครับ แล้วก็การดูแลแกะนะครับก่อนที่ฤดูฝนจะเข้ามานะครับผม บางพื้นที่นะครับฝนเริ่มตกแล้วนะครับฝนเริ่มตก เริ่มได้จับอึ่งกันแล้วนะครับผม <laughs> แต่ทางที่ผมอยู่นี่ยังไม่ตกนะครับยังไม่มีฝนหนักๆตกเลยนะครับ ตกลงมาป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะครับ ยังไม่ชัดเจนนะครับผม ตอนนี้ฟาร์มก็ยังแห้งๆอยู่นะครับยังไม่มี ฝนตกอะไรเลยนะครับผม สำหรับคนที่จะเริ่มเลี้ยงนะครับเริ่มเลี้ยงหรือว่าสนใจที่จะเลี้ยงแกะนะครับในช่วงเข้าหน้าฝนนะครับ เป็นช่วงที่อาหารนี่หาง่ายครับสำหรับพวกหญ้าพวกกระถินพวกอะไรที่อยู่ ข้างทางนะครับก็จะขึ้นเองตามปกตินะครับ เราก็จะหาอาหารได้ง่ายนะครับ แต่ปัญหาของการเลี้ยงแกะนะครับ หน้าฝนนะครับคือ ประเด็นแรกเลยคอกนี่ต้องแห้งครับคอกต้องแห้งพื้นต้องแห้งนะครับ คอกต้องแห้งสนิทครับผม ถ้าคอกเปียก มีน้ำไหลผ่านคอกนะครับผม แพะแกะของท่านจะป่วยนะครับจะป่วยและ เป็นหวัดนะครับทำให้ปอดติดเชื้อแล้วเสียชีวิตได้ง่ายนะครับผม อีกปัญหาหนึ่งก็คือเรื่องยุงนะครับผม ยุงก็จะเยอะนะครับ กางมุ้งคอกแกะคอกแพะกันด้วยนะครับผมช่วงเวลาค่ำคืนนะครับ เพราะว่ายุงนี่ก็เป็นสาเหตุนะครับของ โรคต่างๆนะครับที่ทำให้แพะแกะนั้น เสียชีวิตได้นะครับ สองประเด็นหลักๆครับพื้นคอกต้องแห้งเนาะแล้วก็เรื่องยุงนะครับ ส่วนมือเก่านั้นคงไม่ต้องอธิบายเลยมากนะครับมือเก่านั้นเคยเลี้ยงมาแล้วหลายปี ประสบการณ์เพียบนะครับผมการเลี้ยงแกะให้รอดในช่วง ฤดูฝนนะครับผม แต่ก็ อย่าประมาทครับ ทั้งฝนตกหนักอากาศเย็นชื้น บางช่วงนี่พายุเข้า หลายวันนะครับไม่มีแสงแดด ส่องลงมานะครับ พื้นคอกก็จะนานแห้งนะครับ แล้วการปล่อยเลี้ยงไล่ทุ่งหรือว่าปล่อยออกไปเดินข้างนอกก็จะลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่า ถ้าพื้นแฉะอะไรเงี้ยน้องๆเขาก็จะไม่ค่อยออกจากคอกนะครับเขาจะอยู่ในคอกอยู่ชั้น2นะครับ เราก็จะต้องหาอาหารเข้ามาให้เขากิน ในฟาร์มของเรานะครับผม สำหรับคนที่เลี้ยงมาอยากให้ลองศึกษาดูดีๆครับลองศึกษาดีๆก่อนเลี้ยงนะครับไม่ว่าจะเป็นฤดูฝนฤดูหนาวฤดูแล้งนะครับเราต้องเลี้ยงแบบไหนแล้วจะไปรอดนะครับ ลงทุนแต่พอตัวนะครับอย่าไปลงทุนเยอะนะครับทำฟาร์มทำคอกก็ทำ ที่มันพออยู่ได้ก่อนนะครับทดลองเลี้ยงดูก่อนว่าเราจะไปไหวไหมนะครับ แต่ถ้าเราเก๋าแล้วนะครับมีประสบการณ์แล้วคิดว่าเอาอยู่จัดเต็มระบบได้เลยครับทั้งแม่พันธุ์ทั้งคอกทั้งฟาร์มนะครับผม แหล่งอาหารก็สำคัญนะครับสำหรับมือใหม่นะครับบางคนลงทุนแต่แม่พันธุ์หรือว่า แกะสาวแพะสาวหมดเลยนะครับ แต่คราวนี้ลืม <coughs> คำนึงถึง แหล่งอาหารนะครับว่าฤดูฝนเราจะเอาอาหารจากไหนนะครับฤดูแล้งอาหารจากไหนนะครับ จะเป็นหญ้าสดหรือว่าเป็นอาหารข้นหรือว่า มีแปลงปล่อยหรือว่าพวกข้าวโพดสับนะครับผม หลายๆอย่างนะครับต้องคำนึงนะครับสำหรับรายใหม่นะครับ แต่ก็อยากให้กลับมาเลี้ยงกันเนาะศึกษาดีๆแล้วกลับมาเลี้ยงนะครับกลับมาเลี้ยงกันเพราะว่า แกะกับแพะตอนนี้ราคาขยับขึ้นพอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกขุนนะครับตัวผู้ก็ ราคาเริ่มคงที่แล้วครับ110 120นะครับสำหรับแกะบางพื้นที่130 40ไปแล้วนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับการขนส่งด้วยนะครับว่าเรา ขนส่งไกลไหมพ่อค้าเข้าไปถึงไหมนะครับราคาอาจจะมีบวกลบ5 บาท 10 บาทนะครับ แม่พันธุ์ก็ราคาก็ขยับขึ้นมาจากเดือนที่แล้วนะครับ เดือนที่แล้วนี่จะอยู่ประมาณไม่เกิน 2,500 2,800 นะครับ เดือนนี้มี 3,000 บ้างแล้วนะครับแม่พันธุ์นะ 3,000 3,500 ในบางพื้นที่ก็ขึ้น 4,000 ไปแล้วนะครับสวยๆนะครับ โครงสร้างดีๆนะครับ ก็ยังพอซื้อเลี้ยงได้อยู่นะครับสำหรับมือใหม่นะครับราคาไม่แรงเท่าไหร่นะครับไม่เกิน 3,000 ครับค่อยๆคัดครับ ค่อยๆคัดค่อยๆหานะครับว่าจะเอา แกะแบบไหนมาเลี้ยงนะครับเป็นซานต้าขนเกรียนขนสั้น หรือว่าจะเป็นลูกผสมดอปเปอร์นะครับหรือว่าจะเป็นพม่าหางยาวนะครับ พม่าหางยาวก็ลูกค้าถามเยอะเหมือนกันนะครับ มันต้องมีข้อดีอะไรที่มันดีจริงๆอะเนาะลูกค้าถึงถามหานะครับ อย่าไปหมกมุ่นนะครับอย่าไปหมกมุ่นกับ ดอปเปอร์อย่างเดียวซานต้าอย่างเดียวนะครับลองเปิดโอกาสนะครับเปิดความคิดเราว่า สายพันธุ์อื่นมันข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไงนะครับให้มันเหมาะสมกับฟาร์มนะครับ เพราะเราเลี้ยงเพื่อขายให้ลูกค้าลูกค้ามีหลากหลายนะครับบางคนชอบซานต้าบางคนชอบดอปเปอร์ บางคนชอบลูกผสมบางคนชอบคาทาดินนะครับ เราต้องเลี้ยงให้ลูกค้านะครับเพราะว่าเราเลี้ยงเพื่อ ขายเนื้อหรือว่าเลี้ยงเพื่อขายสายพันธุ์นั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดเราเลี้ยงเฉพาะที่ว่าเราชอบนะครับตามที่เราชอบอย่างเดียวบางทีลูกค้าเขาไม่ชอบกับเรานะครับ เนาะเพราะว่าทุกคนจะเลี้ยงทำฟาร์ม ไม่ได้เพื่อ เป็นพ่อค้านะครับแต่บางคนเลี้ยงเพื่อความชอบก็จริงอยู่นะครับแต่ให้คำนึงถึงการขายด้วยนะครับว่า เวลาจะขายนะลูกค้าเขาไม่ได้ชอบเหมือนเรานะครับต้องเลี้ยงหลากหลายไว้นิดหน่อยครับ เพื่อพี่จะเป็นตัวเลือกให้กับลูกค้านะครับ เผื่อลูกค้ามาชอบซานต้าเขาจะได้ซื้อซานต้าไป ชอบด็อปเปอร์ก็แบ่งด็อปเปอร์ไปตามราคาตามเกรดนะครับผม เพราะสุดท้ายแล้วเราก็ต้องขายนะครับไม่ว่าจะเลี้ยงสายพันธุ์ไหนเราขายอยู่แล้วนะครับ เราจะเลี้ยงเป็นร้อยๆ200แบบไม่ขายก็ ส่วนใหญ่ไม่มีนะครับเนาะส่วนใหญ่ก็จะขายออกนะครับ ลองศึกษาดูครับ เผื่อถูกใจเนาะว่าเราจะเลี้ยงสายพันธุ์ไหนก็อยากให้กลับมาเลี้ยงกันเยอะๆครับผม เกษตรกรที่ยังสนใจ การเลี้ยงแกะอยู่นะครับ ถามว่าสร้างรายได้ไหมสร้างรายได้ให้กับท่านแน่นอนครับ ถ้าท่านเลี้ยงรอดท่านเลี้ยงแล้ว แกะแข็งแรงสมบูรณ์นะครับยังไงก็สร้างรายได้ครับ ถ้าจะเลี้ยงเป็นอาชีพนะครับต้องหลัก 50-60 ตัวนะครับ 50-60 แม่นะครับแต่ถ้าจะเลี้ยงเพื่อทดลองเลี้ยงก็เอาไป5ตัว10ตัวก่อนถ้าคิดว่าไปไหวก็ วิ่งกันเป็น100-200เลยนะครับ ถ้าแหล่งอาหารท่านเพียงพอนะครับ ท่านเลี้ยงได้เป็น100-200นะครับ ผมเคยไป ดูฟาร์มแกะของลูกค้านะครับที่อยู่ทาง ปากช่องมวกเหล็กทางนู้นนะครับ ทั้งแพะทั้งแกะรวมกัน1,000 กว่าตัวครับเขาเลี้ยงนะครับ เขาก็ยังเลี้ยงไหวนะครับแล้วรายได้เขาก็อยู่ได้นะครับอยู่ที่การบริหารจัดการครับว่าเราจะเลี้ยง เพื่อขายอะไรบางคนเพื่อ เลี้ยงแพะแกะนะครับขายนมก็มีครับบางคนขายเนื้อก็มีนะครับผม บางคนขายสายพันธุ์นะครับแล้วแต่จังหวะแล้วแต่โอกาสนะครับขอให้อดทนเลี้ยงนะครับผมอย่าเพิ่งท้อ สำหรับคนที่เลี้ยงแพะนะครับอันนี้เรื่องแพะนะครับ ลูกค้านะครับเลี้ยงแพะมาตั้งแต่ช่วงแพะแพงๆตัวละ 4-5,000 นะครับ พอแพะถูก เหลือตัวละ 1,000 2,000 เขาก็ไม่ขายครับทุกวันนี้มี200กว่าตัวนะครับ ราคาก็ขยับขึ้นมา 3,000 4,000 แล้วนะครับ เขาก็ประสบความสำเร็จนะครับถ้าเขาขายชุดนี้ก็ 200-300 ตัวก็มีหลักนู่นแหละครับ มี 5-6 แสนแน่นอนนะครับในมือเขานะครับ แต่เขาไม่ขายครับเขาขายลูกกินเดือนละ 20,000 30,000 อย่างนี้ดีกว่าครับ กินกันยาวๆครับ อยากให้อดทนนะครับไม่ใช่ว่าเห็นมันถูกก็จะขายทิ้งขายทิ้งอย่างเดียวนะครับ ถ้าท่านขายทิ้งอ่ะพ่อค้าเขาก็ยิ้มเลยครับเขาซื้อราคาถูกๆซื้อง่ายขายคล่องครับ อยากให้ขายแต่พวกที่ว่าเรา อยากขายนะเนาะแบบว่าตัวไหนมันเป็นแม่ปลดเป็นลูกขุนเนี่ยเราก็ปล่อยทิ้งออกไปไม่เป็นไรแบ่งๆให้พ่อค้าไปทำกำไรบ้าง <laughs> แต่ถ้าเกิดเราเลี้ยงไหวครับไม่มีปัญหาอะไรเราเลี้ยงต่อครับเพราะว่ามันใช้งานได้ครับพวกนี้แล้วก็ รายได้ไม่ต้องห่วงครับ รายได้ไม่โอเคไม่ตกลงแน่นอนนะครับ <laughs> รายได้ขึ้นแน่นอนนะครับผม ก็เผื่อท่านใดอยาก เลี้ยงนะครับก็ ลองศึกษาข้อมูลนะครับอย่างที่เคยบอกนะครับแล้วก็ทักเข้ามาได้ครับมาคุยกันตลอดนะครับที่088นะครับ712 4502 เบอร์นี้เป็น ทักไลน์ได้เลยนะครับ แล้วก็มาที่ Facebook นะครับของสรรเสริญวาทะดำรงเจริญนะครับ ทักเข้ามาได้ทุกช่องทางนะครับในแชทของ TikTok ก็มีนะครับ ยังไงก็ฝากพี่น้องนะครับ กดติดตามไว้หน่อยนะครับ ช่องเพิ่งสร้างขึ้นนะครับเผื่อมีข้อมูลอะไรดีๆเราก็จะได้มาแบ่งปันกันในกลุ่มของแพะแกะนะครับสำหรับคนที่รักที่จะเลี้ยงรักที่จะดูแลน้องแพะน้องแกะนะครับ เผื่อท่านใดสนใจนะครับฝากติดตามไว้หน่อยนะครับนี่ครับสำหรับที่ฟาร์มก็ ผมไม่ได้มีแปลงปล่อยนะครับผมเป็นพ่อค้าเนาะแล้วก็เลี้ยงด้วยอะไรเงี้ยบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ บางฟาร์มโอ้โหบรรยากาศน่าเลี้ยงครับแต่คราวนี้ขายทิ้งหมดเสียดายคอกเสียดายแปลงหญ้านะครับ ฝนเริ่มลงแล้วนะครับผม อย่าปล่อยให้หญ้ากับกระถินมันขึ้นข้างทางสวยๆนะเห็นแล้วหมั่นไส้นะครับรีบๆไปตัดกันนะครับผม โอเคครับผมมีปัญหาอะไรก็ทักเข้ามาได้สวัสดีครับ